สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ กรณีอสมติดเชื้อโควิดครับและมี ประกันด้วยและได้ทำประกัน โควิดไปด้วยนะครับ มาดูครับต้องมีเอกสารอย่างน้อยเจ็ดอย่างนี้ครับสำหรับใช้เคลมประกัน สองหมื่น บาทเจอจ่ายจบครับมีอะไรบ้างครับไปดูครับ หนึ่งครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับถ่ายเอกสารนะครับลงนามรับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะครับสองชุดสำเนาทะเบียนบ้านสองชุด สำเนาหน้าบัญชีเงินฝากธนาคารสองชุดนะครับสำหรับ ที่จะ รับการโอนเงินสินไหมทดแทนนะครับ แล้วก็สำเนาบัตรสำเนาบัตรประกันชีวิตสองชุดซึ่ง เป็นบัตรประกันโควิดนั่นแหละครับถ่ายเอกสารหน้าหลังสองชุดเลยนะครับเอกสารลำดับที่หนึ่งถึงสี่ เจ้าของ เป็นผู้ลงนามรับรองสำเนาถูกต้องทุกแผ่นนะครับอันนี้สี่อย่างนี้ต้องมีอยู่แล้ว นะครับทีนี้อันที่ห้า สำเนาใบรับรองแพทย์สองชุด ลงนามรับรองโดยแพทย์นะครับ คือเรามีเรามีใบรับรองแพทย์หนึ่งชุดที่ที่จริงเป็นอย่างนี้แต่ว่าเราจะต้องนำใบรับรองแพทย์ไปประกอบการขอรับเงินจากหลายที่เช่นกองทุนต่างๆ หรือสปสช หรือกองทุนด็อกเตอร์นายแพทย์อมรนนทสุดอะไรก็ว่ากันไปอันนั้น เราจำเป็นต้องใช้ใบรับรองแพทย์ใบเดียวกันนี่ไปทำหลายอย่างเราก็ต้องถ่ายเอกสารนะครับ พอถ่ายเอกสารนี่ ก็ต้องไปให้คุณหมอ ลงลายมือชื่อรับรองด้วย รับรองว่าสำเนาถูกต้องและประทับตาโรงพยาบาลด้วยนะครับ ซึ่งในใบรับรองแพทย์ก่อนหน้านี้ตัวจริงก็มีประทับตาโรงพยาบาลด้วยอยู่แล้วแต่ตอนรับรอง สำเนาถูกต้องนี่ก็ต้องประทับตาโรงพยาบาลด้วยมีลายเซ็นแพทย์รับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็สำเนาผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็เช่นเดียวกันกับใบรับรองแพทย์นะครับ ผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยมันจะมีตัวจริง ตัวจริงเราก็ จะเอาไปใช้กับ เคลมประกันก็ได้ หรือถ่ายสำเนาก็ได้นะครับแต่ว่าถ่ายสำเนาเนี่ยจะต้องให้แพทย์ ลงนามรับรองแล้วก็มีประทับตาโรงพยาบาลด้วยนะครับ สาเหตุที่เราต้องถ่ายทั้งรายการที่ห้ากับรายการที่หกนี่เพราะหนึ่งเราจะเอาไปใช้กับเคลมประกันสองเราเอาไปใช้กรณีอื่นเช่นรับขอรับเงินจากสปสช เช่นได้รับ ผลกระทบติดเชื้อโควิดครั้งนี้จากการปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องไปติดต่อ คุณหมอรพสตของเราเพื่อขอรับจากสปสชอีก แล้วก็ไปขอรับจากด็อกเตอร์กองทุนนายแพทย์อมรนนทสุดอีก ถ้าเป็นกรณีติดเชื้อโควิดจากการผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องไปขออีกเพราะนั้นเอกสารเหล่านี้มันต้อง ถ่ายเอกสาร พอถ่ายเอกสารก็ต้องให้แพทย์รับรองสำเนาถูกต้องพร้อมประทับตาโรงพยาบาลนะครับส่วนฉบับจริงจะเอาไปใช้เคลมกับหน่วยงานไหน ก็ใช้ฉบับจริงได้ส่วนตัวตัวที่เป็นสำเนานี่ต้องเซ็นชื่อรับรองสำเนาโดยแพทย์และประทับตาโรงพยาบาลนะครับ ห้าหกครับ สำเนาใบรับรองแพทย์อย่างละสองสำเนาผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ อย่างละสองนะครับเข้าใจนะครับ เอกสารห้าหกต้องมีตราประทับตาของโรงพยาบาล และมีลายเซ็นแพทย์ด้วยนะครับหกอย่างแล้วนะครับเอกสารอย่างต่ำต้องมีหกอย่างนี้ ส่วนอย่างที่เจ็ดก็แน่นอนต้องมี แบบฟอร์มคำขอเคลมหนึ่งชุดซึ่งแบบฟอร์มคำขอเคลมหนึ่งชุดนี้ต้องขอจากบริษัทประกัน เราทำ กับบริษัทประกันไหนก็ขอแบบฟอร์มนี้จากบริษัทประกันนั้นนะครับ ไอ้ที่เรายกตัวอย่างเนี่ยเป็นของบริษัทเมืองไทย เมืองไทยประกัน เมืองไทยประกันภัยนะครับ ถ้ามีเอกสารครบเจ็ดอย่างนี้ ก็เอาเอกสารใส่ซองแล้วส่งทางไปรษณีย์ไปตามที่อยู่ของบริษัทประกัน ที่อยู่บริษัทประกันจะอยู่ด้านหลังบัตรประกันถ้าเป็นของบริษัทเมืองไทยนะครับ ถ้าเป็นของจังหวัดอื่นและบริษัทอื่นก็น่าจะคล้ายกันนี้แต่อาจจะมีเพิ่มเติมในส่วนของ บางจังหวัดก็ให้ ถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวอสมไปด้วยนะครับบางจังหวัดทำนองนี้นะครับ แต่ว่าเอกสารเจ็ดอย่างหลักๆนี้จะต้องมีอยู่แล้วนะครับโดยเอกสารรายการที่เจ็ดแบบฟอร์มคำขอ เคลมหนึ่งชุดนี่ เป็นแบบฟอร์มของบริษัทบริษัทไหน เราทำประกันกับบริษัทไหนก็ต้องขอจากบริษัทนั้นนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ เอาละครับ สำหรับอสมผู้มีประกันก็คงจะรับทราบว่ามีเอกสารเจ็ดอย่างนี้ ใช้ในการเคลมประกัน ทีนี้สำหรับผู้ที่ป่วยตรวจ มีผลตรวจ เอ ที เค เป็นบวก ให้ท่านรีบไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไว้ทันทีนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าท่านเข้าสู่ระบบการรักษา ถ้ากินยาไปแล้วสองวันผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ มันจะไม่บวกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตรวจ เอ ที เค เป็นบวกปั๊บเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาลหรือเข้าสถานบริการที่เขาตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เลย นะครับเพื่อจะได้มีผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไปเคลมประกันนะครับเพราะว่าประกันเนี่ยเขามีหลักเกณฑ์ว่าต้องมีผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ด้วยนะครับรายการที่หกนี้นะครับ ทีนี้นอกจากนั้นจะเพิ่มเติมให้กับพี่น้องที่ชมคลิปทางช่องเราอีกครั้งอีกอีกครั้งก็คือ ในกรณีคนไม่มีประกันทีนี้ ในกรณีคนไม่มีประกัน เอกสาร แบบเดียวกันนี้ก็น่าจะใช้แต่ว่า ใช้เอกสารหนึ่งเอกสารสองเอกสารสามเอกสารสี่ตัดออกทำนองนี้นะครับเอกสารห้าเอกสารหกยังยังคงยังคงต้องมีนะครับเอกสารสี่กับเอกสารเจ็ดตัดออกในกรณีใครที่ไม่ ได้ มีประกันชีวิตแต่จะเตรียมเอกสารไปขอเยียวยาจากหน่วยงานอื่นในกรณีที่ ติดเชื้อโควิดจากการปฏิบัติหน้าที่ เช่นกองทุนดรนายแพทย์อมรนนทสูตรและสปสชทำนองนี้อันนั้นให้เตรียมเอกสารไว้เลย เอกสารหนึ่งเอกสารสองเอกสารสาม อาจจะมีมีเอกสารสี่ด้วยนะครับบัตรประจำตัวอสมถ่ายเอกสารไว้เลย นะครับแล้วก็เอกสารห้าเอกสารหกนี่ทำนองนี้ติดต่อคุณหมอสถานบริการของท่านเพื่อให้ให้เขาเป็นพี่เลี้ยงแนะนำในการกรอกแบบฟอร์มขอความช่วยเหลือเยียวยาจากกองทุนดรนายแพทย์อมรนนทสูตร ขอความช่วยเหลือเยียวยาจากสปสช กรณีอสมปฏิบัติหน้าที่แล้วได้รับผลกระทบติดเชื้อโควิด สิบเก้า กรณีท่านไม่มีประกันก็ต้องไปขอจากหน่วยงานนั้นนะครับ กองทุนนั้น ส่วนใครมีประกันโควิดใช้เอกสารเจ็ดอย่างเป็นอย่างต่ำตามที่โชว์อยู่ในหน้าจอนี้นะครับ เสร็จแล้วเอกสารทั้งเจ็ดอย่างเหล่านี้ เสร็จแล้วเอกสารบางอย่างเหล่านี้ ตัดออกตัดออกสี่กับเจ็ดนะครับ เอกสารที่เหลือก็เตรียมไว้อีกทำไว้หลายชุด เอาไปขอจากกองทุนดรนายแพทย์อมรนนทสุดอีกเอาไปขอจากสปสชอีกอันนั้นขอความช่วยเหลือคำแนะนำให้เจ้าหน้าที่ คุณหมอสถานบริการที่ท่านเป็นอสมอยู่ เป็นพี่เลี้ยงในการช่วยเหลือในการ ให้คำแนะนำในการกรอกแบบฟอร์มในการส่งเรื่องไปขอ จากกองทุนดังกล่าวและสปสชนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ